พี่น้องหมู่เจ้าเห็นนิลุยบ่หมู่เจ้าเห็นหมู่เจ้าเห็น อันนิลุยย้ายออกไปอยู่ห้องพิเศษแล้ว ดีใจนำน้องหลายอวยพรให้นิลุยหายเร็วๆนะจ๊ะน้องยุ้ยหายวันหายคืนนะคะ หิมะค่ะบ่ได้พาไปทางนอกหนาว <laughs> ขี้คร้านหนาว สวัสดีค่ะ Katai Mom Story จ้า พี่น้องมื้อนึงอ่ะสดๆร้อนๆเห็นคลิปนิลุย ชาแนลไปพี่น้อง ตอนนี้น้องได้ย้ายออกมาอยู่ห้อง วี ไอ พี แล้ว ห้องพิเศษนะคะ ออกมาย้ายออกย้ายออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาอยู่ห้อง วี ไอ พี คือห้องพิเศษนะคะก็เห็นคลิปน้องเห็นน้องยกสองนิ้วโอ้ยดีใจน้องๆหลายกะน้องยุ้ยค่ะน้องยุ้ยเบิ่งคลิปนี้อยู่กะขอให้น้องยุ้ยหายวันหายคืน นับมือนับเว้นหาย พระคุ้มครองเด้อน้องยุ้ยเด้อพระคุ้มครองนะคะ ส่วนแฟนคลับกะอ่าทำบุญทำบุญให้ซอยสวดมนต์ให้ให้น้องหาย ให้น้องส่วง ให้น้องเศร้า ให้น้องหมดหมดม่านหมดเวรหมดกรรมบ่หึแบบหายน่ะ ให้ส่วงให้เศร้าน่ะ มื้อคืนก็ให้นำอ้ายหนิงพี่น้อง บัดมื้อนึงหั่นก็เห็นคลิปน้องยุ้ยแค่น้องยุ้ยเว้าคำสองคำนั่นล่ะ น้ำตามันแตกแหมพี่น้อง แบบรู้สึก มันตื้นตันกับความ คือจั่งว่าเราชนะเราชนะเราเราชนะแล้วเดะ คือเราชนะแล้วเราเราผ่านแล้วเราหลุดแล้วแหมให้นำน้องยุ้ยเบิ่งคลิปผู้ใหญ่บ้านมื้อหนึ่งหั้นว่าถ้าเอาพี่หนิง ยกพี่หนิงขึ้นไปเทิงฮ้านก็ไห้อีกข้อยนั่นโอ๊ยข้อยไห้ข้อยคือไห้ดีแท้ข้อยแบบเว้าแล้วก็สิไห้มันเป็นความปลาบปลื้มความยินดีชื่นชมแหมพี่น้องมันเบิ่งแหน่โอ้ยตอนพากันยกอ้ายหนิงขึ้นไปเทิงฮ้านเบิ่งดูอันผู้ใหญ่บ้านเลาโพสต์ไว้นั่นหั้นอยู่ใน Facebook เห็นบ่หมู่เจ้าเห็นบ่เออเบิ่งเด้อไปตามเบิ่งเด้อก็เลยเบิ่งดูก็คือที่บอกนั่นแหละพี่น้องมื้อคืนก็ไห้ไห้นำไห้นำอ้ายหนิงนี่คือบ่ได้ว่าไห้นำแต่อ้ายหนิงเดะพี่น้องไห้นำความ เป็นความปลาบปลื้มเป็นความปลาบปลื้มของบอสบิ๊กบอสแพรวพราวที่ที่เพิ่นบ่รู้ล่ะ อธิบายบ่ถูกแหมพี่น้องด้วยความรักด้วยความรักหมู่เขาหมู่เขาเจ้าหมู่เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เราปลาบปลื้มปลาบปลื้มโอ้ยอธิบายบ่ถูกพี่น้องเอ้ยอธิบายซอยข้อยแหน่คอมเมนต์คอมเมนต์อธิบายซอยข้อยแหน่ข้อยจักสิอธิบายว่าจั่งใดดี นั่นล่ะวันนี้ก็คลิปน้องตุ้ยมื้อหนึ่งอะเบิ่งคลิปน้องตุ้ยว่าเว้าความเมื่อคืนแม่นบ่อืมก็ไห้เบิ่งเด้อพี่น้องไห้นำอ้ายทินกรอีก อันเพิ่นเว้ากับน้องตุ้ยน่ะ เบิ่งดูจักบ่เข้าใจเจ้าของดอกจักเป็นหยังจัง ร้องไห้กับชัยชนะที่เฮาได้ ฮ้องไห้กับชัยชนะที่เฮาได้ฮ้องไห้กับความ คือจังอยากฮ้องไห้อยากเว้าคำว่าชัยโยเราชนะแล้วคือเฮารอดแล้วแหม เออคลิปน้องยุ้ยเว้ามื้อนึงก็ว่าเฮารอดแล้วรอดตายแล้วพี่น้องอะแม่เว้าเสียงแหบๆแม่พี่น้องโอ้ ได้ตนน้อง กะซ้ำอีหยังสิ สิเป็นจั่งใดก็สร้างตอนนี้ขอให้น้องหายขอให้น้องมีลมหายใจ เรื่องบำบัดเรื่องกายภาพเฮ็ดไปเรื่อยๆกายภาพไปเรื่อยๆ หาย หายใจเป็นนายกายเป็นบ่าวอันนี้เสื้อคักเสื้อเนี้ยเสื้ออีหลีเด้อพี่น้องเด้อ อืม ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนี่เสื้อคักเสื้อแน่เสื้ออีหลีกะน้องยุ้ยกะขอให้น้องยุ้ย อืม หายวันหายคืนบ่มีคำอื่นนอกจากหายวันหายคืนหายวันหายคืนนะคะกับแม่ตายสิฝากอีกนิดนึงนะคะกับสำหรับเพื่อนหรือว่า ท่านใดที่สิเฮ็ดบุญ ให้น้องยุ้ยฮื้อหยังนู่นนี่นั่นกะขอให้เฮ็ดเลยเด้อค่ะก็แล้วแต่เนาะอนุโมทนาสาธุนำแต่ว่าการเรี่ยไรเงินคือการ คือแม่ตายอยากให้มันมีเป็นตัวตนอยากให้มีเป็นกลุ่มกลุ่มแก๊งอยากให้มันมีเป็นกลุ่มคนบ่แม่นว่าตัวตนลอยว่าสิเฮ็ดบุญนั่นนู่นนี่นะคะอันที่ว่าตัวตนลอยบ่มีตัวตนแม่ตายสิบ่ขอเฮ็ดนำนะคะแต่ว่าเป็นกลุ่มเป็นที่มีตัวตนคือจังกลุ่มอ่า อ่าที่ที่เฮาตามกันอยู่แล้วนี่คือกลุ่มอ่าน้องแพรวพราวน้องบิ๊กเนาะผู้ใหญ่บ้าน เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวแสงทองอันนี้คือที่มีน้องโบเป็นแอดมินน่ะเนาะกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันนี้คือตามอยู่แล้วแล้วก็ ช่วยเหลือกลุ่มอีหยังต่างๆอยู่แล้วอืม อืมสนับสนุนน้องเรื่องกล้องไลฟ์สดแล้วก็สนับสนุนน้องเรื่องพวงมาลัยสนับสนุนน้องเรื่องขึ้นออฟฟิศใหม่ตรงนั้นอันนี้คือแม่ตายเนี่ย เท่าที่ซอยได้หายอยู่แล้วเท่าที่ซอยได้นะคะ ปัจจัยเล็กๆน้อยๆเนาะร้อยสองร้อยตืมกันไปเท่าที่ซอยได้แต่ว่าสำหรับกลุ่มคนที่บ่บ่ได้มีตัวตนบ่ได้มีกลุ่มว่ากลุ่มอีหยังเฮ็ดอีหยังเฮ็ดให้ไผหยังจังไดก็ขออนุญาตนะคะแม่ตายขออนุญาตบ่ร่วมบ่ซอยนะคะเพราะว่าสิ่งที่แม่ตายเฮ็ดสิ่งที่เฮากลุ่มคนหลายๆคนที่เฮ็ดนำกันเนี่ยนะคะทุกๆคนก็คืออยากให้ อยากมีตัวตนคืออยากอยากให้มันเป็นกลุ่มนั้นมีตัวตนกลุ่มกลุ่มมีแอดมินกลุ่มมีคนดูคนดูแลดีๆเฮาจังสิซอยซอยบริจาคซอยกันซอยคนละไม้คนละมือซอยกันแล้วให้มันเป็น รูปธรรมนะคะให้น้องให้น้องเห็นเป็นเป็นสิ่งที่แฟนคลับให้นู่นนี่นั่นอันนี้คือแม่ไตสิซอยเท่าที่เท่าที่หมู่ซอยเท่าที่พากันซอยได้เนาะสำหรับกลุ่มแฟนคลับเฮาเนาะแต่ว่าสำหรับไผที่บ่มีตัวตนแม่ไตขออนุญาตนะคะขออนุญาตบ่บ่ซอยแล้วก็บ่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 อีหยังนำนะคะกะถ้าท่านเฮ็ดของท่านก็คืออนุโมทนาสาธุนะคะของท่านเฮ็ดเฮ็ดไปเลยเฮ็ดให้น้องยุ้ยเฮ็ดให้น้องบิ๊กอุทิศให้อืม เผยแพร่ เผื่อแผ่สวดมนต์ให้น้องบิ๊กน้องแพรวพราวสวดมนต์ให้ทีมงานทุกคนสวดมนต์ให้น้องหนิง พี่หนิงเนาะสวดมนต์ให้น้องยุ้ยอันนี้อันนี้สวดมนต์ให้ สวดมนต์ให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกคนอันนี้ก็คืออนุโมทนาอนุโมทนาสาธุนำแล้วก็เฮ็ดตัวแม่ไต้เองนี่ก็เวลาสวดมนต์ก็สิเอ่ยถึงเพื่อแผ่ถึงทีมงานแพรวพราวแสงทองน้องบิ๊กน้องแพรวพราวอยู่แล้วก็คือเพราะว่ารักและศรัทธาในตัวน้องเขาก็คือสวดมนต์ให้น้อง อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรให้เทวดาประจำตัวของน้องอันนี้เว้าอยู่แล้วนะคะแต่ว่าส่วนคือที่ว่า คันบ่มีตัวตนคันบ่มีแม่ไต้บ่ฮู้จักบ่อิหยังนำแม่ไต้ก็ขออนุญาตบ่เฮ็ดบ่อิหยังนำนะคะ โอเคมื้อนี้ก็สิมาอวยพรให้น้องยุ้ยขอให้น้องยุ้ยหายวันหายคืนฟ้าวกลับไปสวนเด้อน้องยุ้ยงัวน้อยถ่าเจ้าอยู่งัวน้อย งัวน้อยเจ้าถ่าเจ้าอยู่เด้อ และก็ไปถ่ายคลิปอยู่สวนบำบัดร่างกายให้หายวันหายคืนถ่ายคลิปเว้าคลิปเรื่องว่า วิธีนานา นาทีระทึกขวัญอีหยังนู่นนี่นั่นอยากฟังคลิปน้องยุ้ยคิดฮอดน้องยุ้ยแห้งเด้อน้องยุ้ยเด้อถ้าน้องยุ้ยฟังคลิปนี้อยู่กะ คือมีอย่างเดียวคือหายน่ะ หายน่ะส่วนตัวแม่ต้เองแม่ต้ส่งของขวัญไปทางเพจน้องยุ้ยส่งของขวัญไปให้พี่หญิงเนาะให้พี่หญิงซื้อหยังก็ได้ให้น้องให้น้องเป็นของขวัญให้น้องเป็นกำลังใจให้น้องเนาะก็คือทักไปทางเพจนะคะมีอะไรก็ช่างเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เป็นแฟนคลับแม่ต้คิดว่าถูก มีอะไรก็ช่างอยากช่วยอะไรน้องก็ตามทักไปทางเพจนิลุย ชาแนลอย่างเดียวเท่านั้นกับโอ๊ตเยา ชาแนลอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ อืมหรือกระสันกาอ่า กะกะทักไปนั่นค่ะคนคนคนในวงวงวงนั่นล่ะคือทักไปจังใดเลยก็ได้คันอยากให้น้องคันอยากให้ไผก็ส่วนตัวแม่ต้เองเนี่ยค่ะแม่ต้ซีซีทั้งอ่า ประสานงานไปทางพวกน้องบิ๊กเนาะอ่าเออประสานงานไปทางอ่าถ้าอยากให้น้องบิ๊กน้องแพรพราวโดยตรงแม่ต้แม่ต้ก็สิติดต่อไปทางน้องโบรินดาดานะคะเพิ่นเป็นแอดมินเนาะก็ติดต่อประสานงานไปทางนั้นอันนี้ก็คือสิไปโดยตรงให้ซุ่มน้องบิ๊กน้องแพรวพราวเออแต่ว่าการเดียวกันในราคาน้องเขากับหมวดเดียวกันกลุ่มเดียวกันก้อนเดียวกันเฮาฮักฮักน้องยุ้ยก็เพราะว่าฮักน้องบิ๊กฮักน้องแพรวพราวกับฮักน้องยุ้ยนี่ล่ะการเดียวกันแต่ว่า ทักเพจมันสิตรงก่อนไงค่ะมันสิตรงไปเลย มันสิตรงกับน้องเขาเลยบ่มีอีหยัง อ่า บ่มีนอกมีในบ่มีอีหยังทั้งสิ้นคือมันตรงตัวน้องเขาเลยส่วนแม่ไตก็เฮ็ดไปแล้วทักไปแล้วนะคะ มื้อนี้กะ กะ สิมาเว้าแค่นี่ล่ะพี่น้องอ่อนซ่อนดีใจปลาบปลื้มตื้นตันเห็นคลิปน้องมื้อนึงหันก็ดีใจแฮงว่าน้องเศร้าแล้วหายแล้วเนาะว่าน้องดีดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว ได้อยู่ห้อง อ่าห้องพิเศษได้ออกมาอยู่ห้องพิเศษกะดีกับคนเยี่ยมเนาะพี่น้องเนาะดีกับคนเยี่ยมดีกับคนไข้แล้วก็ดีกับ หาลางเทื่อ คันคนผูกผาดคนมากมายมันก็สิมีเชื้อโรคอีหยังหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ดีแล้วที่น้องเขาได้อยู่ห้องห้องพิเศษและก็ นับมือนับเว้นที่น้องเขาสิได้ย้ายมาอยู่ยโสธรโรงพยาบาลยโสธรนะคะ ทีมงานและเพื่อนๆและไผที่อยู่ใกล้ๆนั่นก็ไปเยี่ยมได้อย่างสบายโดยที่ ใกล้บ้านนะคะ ไปเยี่ยมอย่างสบายเนาะโอ้ยแม่ตาอยากอยู่ไทยขันอยู่ไทยเดี๋ยวนี้คือสิไปเยี่ยมน้อง เพราะว่า อยากเยี่ยมน้องแห้งไหม ฮักน้องอยากเยี่ยมน้องเนาะ นั่นแหละพี่น้องกะแม่ไตกับศิลาไปก่อนไปเตรียมตัวอืม บ่ายสองเมืองไทยโอ้ยบ่ายโอ้บ่ายสองสวีเดนเมืองไทยมูเจ้าจักโมง ไปเตรียมตัวปูสาดล่อ นาริตะไล รอบอันอันพ่อใหญ่สาธิต <laughs> รอบป๋าสาธิตก่อนก็รอเบิงเสื้อไผ่ว่าเพิ่นสิมีอีหยังในมื้อนี้เนาะพี่น้องส่วนมื้อนี้แม่ตายศิลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนมื้อหน้า แม่ตายสิพามาเฮ็ดหยังกับเพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ตรงนี้นะคะแล้วจังสิมาพบแล้วจังสิมาพ้อกันในคลิปหน้านะคะมื้อนี้แม่ตายต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.